ฮาร์วี่ย์ เอลเลียต กล่าวอำลาสโมสร เพื่อน และแฟนบอลลิเวอร์พูล ตอนที่ผมย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลในปี สองพันสิบเก้า มันเป็นความฝันที่เป็นจริงสำหรับผมและครอบครัว ตอนเด็กๆ ผมเดินทางไปทั่วโลกเพื่อเชียร์ทีมนี้ในฐานะแฟนบอล และคงไม่มีคำพูดใดที่จะอธิบายความรู้สึกที่ผมมีได้ ตอนที่ได้สวมเสื้อแดงตัวเก่งตัวนี้เป็นครั้งแรกในฐานะนักเตะ ตลอด หก ปีที่ผ่านมา ผมได้ประสบการณ์มากมายและเติบโตจากเด็กหนุ่มอายุ สิบหก ปี สู่การเป็นชายหนุ่มเต็มตัวในช่วงเวลาที่อยู่กับสโมสรแห่งนี้ ตอนเด็กๆ ผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ลงเล่นให้ทีมในวัยเด็กถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด คว้าแชมป์รายการใหญ่ เจ็ด รายการ และได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลที่แล้ว ร่วมกับทีมที่พิเศษเช่นนี้ ขอบคุณทุกคนที่สโมสรที่ให้การต้อนรับผมตั้งแต่วันแรกที่ผมมาถึง และคอยดูแลผมมาตลอด ขอบคุณคณะกรรมการบริหารและเจอร์เก้นคล็อปที่ช่วยให้ผมทำตามความฝันที่จะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลได้สำเร็จ ขอบคุณอาร์เน่สล็อตโค้ชและทีมงานทุกคนที่ช่วยเหลือผมมาตลอดเส้นทาง และแน่นอนรวมถึงเพื่อนร่วมทีมด้วย ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เล่นกับพวกคุณทุกคน และผมรู้สึกโชคดีที่มีเพื่อนแท้มากมายตลอดเส้นทาง ถึงแฟนบอลลิเวอร์พูลผู้แสนวิเศษ ขอบคุณที่ทำให้ผมเป็นหนึ่งในแฟนบอลของคุณ และที่คอยสนับสนุนผมมาตลอดทั้งในช่วงเวลาที่ดีและยากลำบาก ผมจะรักษาความสัมพันธ์ที่เรามีต่อกันไว้ตลอดไป และผมจะเก็บลิเวอร์พูลไว้ในใจเสมอ ถึงเวลาสำหรับความท้าทายครั้งใหม่แล้ว ผมมีความทะเยอทะยานอย่างเหลือเชื่อ และรู้สึกว่าในช่วงนี้ของอาชีพการงาน การได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผมมีโอกาสได้เล่นและพัฒนาตัวเองให้ได้มากที่สุดเป็นสิ่งสำคัญ ขอบคุณทุกคนสำหรับทุกอย่าง เจอกันใหม่เร็วๆนี้